สวัสดีน้องๆทุกคน เจอพี่ฟอกอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อพี่ฟอกกันนะ พี่ฟอกอยากให้น้องๆทุกคนได้ความรู้กันเยอะๆ และในวันนี้ พี่ฟอกก็จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่อง มาตราตัวสะกด แม่ เกย แม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เดี๋ยวพี่ฟอกจะยกตัวอย่างคำให้น้องๆ แล้วให้น้องๆช่วยกันอ่าน ไปอ่านกันเลย แม่เกยคำที่หนึ่ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ต่อยมวย ต่อยมวย เฉลย เฉลย วายร้าย วายร้าย นายน้อย นายน้อย โปรยปลาย โปรยปลาย ขายควาย ขายควาย กลอย กลอย ฉุยฉาย ฉุยฉาย โวยวาย โวยวาย ขเนย ขเนย ลอยชาย ลอยชาย ทราย ทราย ง่ายดาย ง่ายดาย เหนื่อย เหนื่อย เลื่อย เลื่อย ตาย ตาย สบาย สบาย กาย กาย ปุยฝ้าย ปุยฝ้าย อร่อย อร่อย ขยาย ขยาย เนย เนย หอยลาย หอยลาย สายสร้อย สายสร้อย สอย สอย กล้วย กล้วย อ้อย อ้อย สวย สวย ถ้วย ถ้วย เฉยเมย เฉยเมย